คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับหรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสูตรเจาะ สองตัวนะครับได้อยู่ที่หกแล้วก็สองนะครับสองตัวเด่นลูดนะครับตัวเด่นเม็ดเดียวก็คือหก นะครับก็ได้เฮหกสี่สี่หกเด้งนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยสูตรเจาะสองตัวแอดก็ บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ในเดือนหกนะครับเดือนมิถุนายนนะครับว่าเดินทางมาถึงกี่ครั้งแล้วนะครับ ข้อสอบในเดือนมิถุนายนนะครับเดินทางมาถึงครั้งที่สามนะครับสามครั้งเข้าทั้งสามนะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้า สำหรับหลุดเลยอย่างนะครับก็ถือว่ายังเดินดีต่องวดนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกศูนย์ เจ็ด หก สี่ สี่ หกนะครับบางที่เอาศูนย์ เจ็ดนะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่เอาเจ็ด หก บางที่เอาหก สี่สำหรับสี่ สี่ หกบนด้วยกันงวดนี้เม็ดเดียวแอดคิมได้อยู่ที่หก นะครับก็มาหก สี่ สี่ หกก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ ก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็มีสามสูตรในการบวกลบนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับก็จะเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองนะครับแล้วก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นจะเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับข้อสอบตรงออกวันไหนคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณให้ดูวันจันทร์นะครับออกวันอังคารก็คำนวณให้ชมวันอังคารนะครับเราจะมาสรุปย่อยดูนะครับสำหรับข้อสอบลาวพัฒนาที่ออกวันศุกร์นะครับที่แล้วเม็ดเดียวแอดได้อยู่ที่หกนะครับเจาะสามคู่พลาดนะครับอย่างที่บอกนะครับเจาะสามคู่มันจะพลาดถ้าไม่อยากพลาดก็คือรูดเลยถ้าไม่รูดก็เอาตามตารางนะครับก็จะมีศูนย์ หก หก เก้า หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก สี่ หก แปด หก เจ็ดนะครับก็ถือว่าเม็ดเดียวหกมาตามหน้าตามสูตรก็ถือว่า double เด้งนะครับหก สี่ สี่ หกนะท่านไหนรูดท่านไหนเอาชุดวินด้วยนะครับก็ถือว่า double เด้งบอลอนะครับบนล่างก็ยินดีด้วยนะครับต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลขหนึ่งนะครับเลขหกเลขเก้าตัวเด่นมากับหัวได้เลยเลขเจ็ดเลขสี่เลขห้าเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินก็สามารถนำมาจบวินได้เหมือนกันนะครับงวดนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับหกตัวพอนะครับชุดวินเจ็ดตัวไม่ได้นะครับแปดตัวเก้าตัวไม่ได้นะครับอ่ะสิบตัวก็ไม่ได้นะครับถ้าสิบตัวได้พี่น้องจะว่าเอาเลยนะชุดวินสิบตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมัง <laughs> ฉะนั้นเอาหกตัวพอนะครับชุดวินตามข้อสอบออกนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชุดวินนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดสายวิ่งสายรูดเน้นนะครับอยู่ที่ศูนย์แล้วก็หกนะครับรูดศูนย์กับหกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์นะครับเอสจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะแค่สามคู่นะครับหน้าช่องนะครับสำหรับในบ้านจะเจาะห้าคู่หรือว่าหกคู่นะครับโอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดสูงนะครับไม่อยากพลาดก็รูดเลยก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับสำหรับตัวแรกนะครับหรือว่ากลัวพลาดก็รูดถ้าไม่รูดก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้าก็ได้นะครับเพราะเก้ากลับหัวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับสูตรเจาะสองตัวตัวที่สองเน้นเลยนะครับก็คือหกจะมีศูนย์ หก หก ห้า หก เจ็ด นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นหกนะครับ สำหรับในบ้านอย่างที่เรียนนะครับจะเจาะให้ประมาณห้าคู่หรือว่าหกคู่นะครับหรือกลัวพลาดก็ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้านะครับผมที่คาดออกไป ประมาณนี้นะครับ สำหรับหกมาใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับแอดคิมจะกลับให้นะครับมันชอบกลับหัวนะครับศูนย์ หกเป็นศูนย์ เก้า หก ห้าเป็นหก เก้า หก เจ็ดเป็นเก้า เจ็ดนะครับมันชอบกลับหัวนะครับเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยนะครับถ้ามันมานะครับ นิสัยมันจะเป็นอย่างนั้นสำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวังศูนย์ เจ็ด นะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะครับหก เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบนะครับจากทางช่องถูกเจาะสองตัว สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักที่ไม่ชอบตัวแอดเจาะให้จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสายวินนะครับ งวดที่แล้วก็มาหกสี่นะครับใครจับชุดวินเม็ดเดียวหกทั้งรูดนะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับผมสี่ตัวจะใช้เลขผสมนะครับก็จะมีห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด นะครับ หก ห้า สี่ เจ็ดนะครับหกตัวจะเป็นหนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด หก ศูนย์นะครับก็สอบชุดหกตัวประมาณนี้นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หก หกกลับหัวด้วยนะครับเพราะมันชอบกลับหัวนะครับหกกับเก้า ประมาณนี้นะครับสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับข้อสอบงวดที่แล้วเม็ดเดียวอยู่ที่หกก็มาหกสี่ สองเด้งนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักอยากได้ข้อสอบนะครับชอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าเลขวิ่งล่างวิ่งบนก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปจะไปคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ